แมวเหมียว แมวเหมียวเด็กวัดโป่งชัย ทุกๆวันทุกๆเช้า เราก็จะเป็นกันเช่นนี้ทุกวัน หลวงปู่กลับมาแล้วครับ หลวงปู่กลับมาแล้ว ทองเข้ม ทองเข้ม บุญทอง ช่อผกา เพชรดำน้อย บุญสม อยู่กันตรงนี้ น้องไก่ น้องไก่ก็มาครับ น้องไก่ก็มาครับ เหมียวเหมียวเขาอยู่ในศาลาในกุฏิกันเนาะ วันนี้กินข้าวกันตอนใกล้แจ้งแล้ว ส่วนไก่ไก่ก็อยู่กับธรรมชาตินะ กินอาหารจากธรรมชาติบ้าง กินอาหารที่หลวงปู่จัดให้บ้างครับ แต่ส่วนมากก็จะอ้อนหลวงปู่มากกว่า เพราะหลวงปู่มีอาหารที่เขากินได้ง่าย ถ้าหาจากธรรมชาติมันก็จะมีน้อยไม่พอกิน มีน้อยไม่เพียงพอครับ ก็ต้องกินข้าว ซื้อข้าวมาให้เขากิน มื้อหนึ่งไก่กินข้าวเปลือกวันละ 2 ลิตร มื้อละ 2 ลิตร <laughs> มื้อละ 2 ลิตร เช้า 2 ลิตร บ่าย 2 ลิตร กินข้าวเปลือกเนาะ แล้วนั้นก็กินอาหารตามที่มี อาหารที่เหมียวกินไม่ได้ แต่ไก่กินได้หมด ไก่กินได้หมด คราวนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องเหมียว น้องไก่ ที่เป็นเช่นนี้ทุกๆวัน รอรับหลวงปู่อยู่เนาะ วันนี้วัน 19 แล้ว พรุ่งนี้ก็วันพระ วันพระอาสาฬหบูชา ก็ขอเชิญทุกท่านเนาะ ร่วมบุญกัน วัดไหนก็ได้เนาะ ที่คุณโยมสะดวก คุณโยมพร้อม อยู่ใกล้บ้านก็ได้ครับ วัดใกล้บ้านก็ได้ เป็นวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรา วันสำคัญ วันแรกก่อนที่จะเข้าพรรษา ก่อนที่พระภิกษุจะอยู่จำพรรษา 3 เดือน ก็จะมีวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ปฐมเทศนา ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราชาวพุทธ เป็นวันอาสาฬหบูชา ทำบุญใส่บาตร ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายผ้าห่มผ้าพระประธาน ถวายเทียนพรรษา และถวายแสงส่องธรรม พลังงานโซลาร์เซลล์ สิ่งไหนก็ได้ที่โยมพร้อมโยมสะดวกก็สามารถถวายได้ทุกๆ อย่างที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะ ก็ขออนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ